ว้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห อุ้ยอุ้ยนะ อายแม่วันนี้ ลูกค้าส่งลูกค้าสวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมนะครับ เมฆมิตซูนะครับผมวันนี้ที่ผมมุดใต้ท้องรถอ่ะผม ผมตกใจไง New Xpander เฮ้ยยางอะไหล่มันหายไปไหนวะโอ้โห อ๋อ ยางอะไหล่ไม่มีแปลกไหมแปลกยางอะไหล่ไม่มีเราไปดูเขาเก็บไว้ข้างในเปล่า เออเอ้าข้างในก็ไม่มียางอะไหล่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะอ๋อ New Xpander ของเราไม่มียางอะไหล่แล้วมีชุดแปะยางฉุกเฉิน แม่เล่นเราผมก็เดินหาไปเถอะมุดอยู่ใต้ท้องรถตั้งนาน ว่ายางอะไหล่มันหายไปไหนอ่ะเรามาดูวันนี้นะครับเราจะมาดูจุด แปลกๆใหม่ๆของ New Xpander นะครับจุดแรกก็คือยางอะไหล่ผมหาไม่เจอแล้วเขาใช้เพราะเขาใช้ที่ สูบลมฉุกเฉินนะครับแล้วเรามาดูภายในกันว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นจากตัว Xpander ตัวเดิมนะครับครับผมจุดที่สองที่แปลกๆใหม่ๆของ New Xpander เนาะที่ไม่เหมือนกับตัวเดิมก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะเป็นหน้าจอ Android และ Apple CarPlay นะตรงจุดนี้ แล้วก็ แหมผมไม่อยากบอกเลยแบรนด์คู่แข่งเขาไม่มีของผมมีนี่ของผมมีกระจกแต่งหน้าด้วย ครับกับแบรนด์คู่แข่งไม่มีนะไม่มีนะเขาเขาให้ให้แต่งคนเดียวแต่นี่ผมแต่งได้สองคนเลย สุดยอดเลยแล้วก็ดูภายในเกียร์ ซี วี ที เนาะเบรกมือไม่มีแล้วตอนนี้เบรกมือไม่มีแล้วเราก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะแล้วก็มาดูที่พักแขน โอเคไหม อืมเฮ้ยโอ้โหมีที่ใส่กระดาษทิชชู่ด้วยนี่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 ที่ใส่กระดาษทิชชู่ แม่ เขาเข้าใจคิดนะผมว่านะเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะจุดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยเนี่ยที่ใส่กระดาษทิชชู่บางทีเรา ไม่ต้องวางเกะกะนะครับลูกค้าเราใส่นี้ปุ๊บเราดึงออกมาใช้ได้เลยเล็กๆน้อยๆนี่แม่ เขาก็เข้าใจคิดนะ โอเค มาดูสำหรับเบาะแถวตอนที่สองนะครับอ้าวโหก็ยังคงคอนเซปต์นะเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะครับแอร์สองตู้ เนาะมีคอยเย็นสองตู้นะครับปุ่มเปิดเปิดแอร์อัตโนมัติปรับเองได้แบบอ่าแล้วเรามาดูเบาะหลัง เออผมลองดูนะ มันนั่งสบายไหมเออสบายขึ้นสบายขึ้นนะครับ ที่พักแขน เดี๋ยวผมดูก่อนดิที่พักแขน อืม อึ๊บอืมโอเค อ่ะโอเคอยู่นะ สำหรับตัวนี้ อ้าว อ๋อมีที่วางแก้วมาให้อีก โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะมีที่วางแก้วเราก็นั่งสบายด้วยเราจะเอนยังไงที่พักแขนก็อยู่ ระดับเดิมตลอดนะครับไม่ได้เอนตามเบาะอะไรอย่างนั้นไม่ปวดหัวโอเคนะแต่ภายในกว้างกว้างดี ผมชอบนะผมชอบเพราะผมโตอ้วนนี่ผมนั่งผมว่านั่งสบายนะครับ อืมอืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดหนึ่ง อ่ะครับเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนนะครับก็คือมีกระจังหน้าเนาะกระจังหน้าตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนะครับสีดำดูดุขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นตัว T-shape นะ T-shape สวยงามนะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งสปอยเลอร์เนาะ ที่สีเป็นสีบรอนซ์ match กับตัวรถนะครับผมตัวนี้สิ่งที่ได้มาจากอ่า New Xpander นะครับผม นะครับผมอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนขึ้นมาเลยนะครับก็จะเป็นแม็ก แม็กตัวนี้เราจะเป็นแม็กสิบเจ็ดเลยครับแม็กจะสูงจะใหญ่เท่ากับตัวคอสเลยนะครับจะให้ความรู้สึกขับที่นุ่มนวลขึ้นนะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมขับโอเคขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับผม ครับผมแล้วมาดูอีกจุดหนึ่งของเราคือไฟท้ายนะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะแต่เป็นลักษณะเป็นตัว T-shape เหมือนกันนะครับซึ่งแตกต่างกับตัวเก่านะครับผมสิ่งที่ได้ที่พัฒนามาเออแล้วมันมีอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างพัฒนามานะครับโช้คใหญ่ขึ้นเราจะให้กล้องซูมลงไปดูว่าใหญ่จริงไม่จริง กูมุดละอึ๊บ อย่าพึ่งนะ อ่ะโอเค อ่ะครับผม อ่ะครับช่วงล่างนะครับนี่ครับโช้คใหญ่ขึ้นนะฮะโช้คใหญ่ขึ้นดูกระบอกโช้คนะครับแม่ใหญ่จริง ยางอะไหล่ไม่มีด้วยเนี่ยโอ้สุดยอดมันไม่มียางอะไหล่ให้หนักรถโอ้ยยางอะไหล่ไม่มีไม่หนักรถด้วยโอเคนะครับอ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นราคานะครับลุ้นราคาสำหรับ New Xpander ตัวนี้ หลังถ้า ทางมอเตอร์ประกาศมาว่าจะเป็นหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์เราจะมาลุ้นแล้วกันว่าราคา New Xpander ตัวนี้จะราคาสู้คู่แข่งได้ไหมนะครับผมแต่ผมพูดตรงๆว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์มากครับผม